นะของความคิดเห็นท่านผู้ชม ทาง Facebook หมอเขียวแฟนคลับนะ เจริญธรรมครับเสียงขาดหายเป็นบางช่วงนะจากลาดกระบังกรุงเทพครับสาธุครับ รับชม จากสวนป่านาบุญสองภาพและเสียงชัดเจนค่ะนะสวนเก้าก็เช่นเดียวกันนะ อ่าต่อไปโอ้บอกชื่อด้วย หนูชื่อสุยมนา หนูปฏิบัติตามท่านมาประมาณสามปีกว่าๆบอกตรงๆค่ะตอนใหม่ๆหนูฟังไม่เข้าใจโอ้ แต่หนูก็พยายามฝึกจิตใจให้เข้าใจโอ้ขนาดไม่เข้าใจนะพยายาม พยายามทำ <laughs> พยายามฝึกจิตใจให้เข้าใจคือพยายามทำความเข้าใจดีมากดีมากพยายามมันคืออะไรพยายามทำความเข้าใจ ตอนนี้หนูเข้าใจเรื่องชาติหน้า ต้องดีกว่านี้อ้าวอ้าวอ้าวดี ชาติหน้าต้องดีกว่านี้ ถ้าเราทำดีไม่ทำชั่วเพิ่มอ่าถูกต้อง หนูลด หนูลดละเลิกกิเลสได้เยอะเลยค่ะเออขนาดไม่ค่อยเข้าใจนะแรกๆนี่ พอทำความเข้าใจก็ลดละเลิกได้เยอะอ้าวดีมากดีมาก คนเราปรารถนา ต่อกันแบบพี่น้องดีที่สุดค่ะอ้าวดีถูกต้องถูกต้องแล้วเป็นพี่เป็นน้องกันดีที่สุด ต่อไป นะ รับชมที่นครสกลนคร หนูฟังโสดดีหรือมีคู่ เล็งเห็นประโยชน์อันสูงสุด หนูเลิกได้ทันทีค่ะโอ้โห มีบุญคนเนี่ยนะทำให้เขารังเกียจหนู เขาเลยไม่เสียดายหนูค่ะ เออฉลาดเองนะ หนูจึงได้บำเพ็ญตามที่ต้องการ และพาพ่อแม่ตั้งศีลอยู่ในธรรมพ่อแม่ดีใจที่ได้ลูกที่ดีกว่าเดิมค่ะเออแต่เขาทาเหมือนกันนะเนี่ย เออดีจังเลยนะ แหมการบรรยายไม่ไรผล นะโสดดีหรือมีคู่เนี่ยก็เคยเคยเคยบรรยายไปนะเดี๋ยวจริงๆอาจารย์เจตนาจะอ่านมาคันธิยะแล้วก็คิดว่าจะอธิบายโสดดีหรือมีคู่นะแต่เสร็จแล้วมันก็หมดเวลานะอ่านมาคันธิยะอย่างเดียวเนี่ยจบได้ก็เก่งมากแล้วนะเดี๋ยววันหน้ามีเวลาค่อยค่อยเล่าเรื่องโสดดีหรือมีคู่ต่อนะมาคันธิยะนี่ก็จะเสริมกันเสริมหนุนกันไป อ้าวดีมากดีมากแล้วมีคนอยู่เป็นโสดได้เออดีจังเลย นะ อะไรเลิกได้เลยสบายเลยนะ ท่านต่อไปท่านต่อมาก็ไม่อยากกินอาหารรสจัดค่ะอาจารย์อ้าวดีมากเห็นไหมเห็นไหมมีคนทำได้อยู่นะมีคนทำได้อยู่ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะขอบคุณธรรมะที่ทำให้ดิฉันได้ ได้ลดกิเลส ได้ลดละกิเลสได้มากขึ้นค่ะอันนี้จาก YouTube นะแพทย์วิถีธรรม วางใจไม่ทุกข์และร้อนรนกับเหตุการณ์ต่างๆได้มากขึ้นค่ะอ้าวดี นะลดกิเลสได้แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องมันจะวางใจได้ดี นะ ท่านต่อไปกับคารวะท่านอาจารย์ค่ะฟังธรรมแล้วเบากายเบาใจไม่สุขไม่ทุกข์ค่ะอ้าวดี นะแต่ละท่านก็ ท่านใดได้ความรู้อะไรเก็บประโยชน์อะไรได้ก็เก็บประโยชน์ไปนะอ้าวท่านใดจะ แสดงความเห็นอะไรไหมท่านผู้ชมนะที่อยู่ทางตรงนี้นะทางห้องส่ง ที่อยู่ในชุมชนของเรานะเราก็เป็นชุมชนของเรา นะมีท่านใดจะ อ้าวเชิญนะ ท่านใดจะแสดงความเห็นอะไรก็เชิญ
ครับขอโอกาสครับ ชื่อบ่าวสุขแสงพุทธนะครับก็เป็นจิตอาสาปีนี้ก็ย่างกับปีที่เจ็ด วันนี้ก็ได้ฟังธรรมอาจารย์เนาะแต่ผมมาระลึกไปถึงที่อาจารย์พูดถึงเรื่องของบุญกุศลสมบัติแท้ของชีวิตของของแต่ละชีวิตนะครับ เรื่องปัจจัยสี่มิตรดีมีศีล บุญกุศล แต่ว่าคำที่จะเป็นที่พึ่งผมก็ไปเปิดพระไตรปิฎกนะเพราะว่า ว่าคำว่าเป็นที่พึ่งเนี่ยไปเจอว่าในแต่ละสูตรจะพูดถึงกรรมปฏิสรโนก็หลายจุดเหมือนกัน และอีกอย่างหนึ่งว่าพระพุทธเจ้าอ่ะจะเป็นที่พึ่งให้กับแต่ละชีวิตที่พาพ้นทุกข์เช่นเดียวกับมีสัตบุรุษและหมู่มิตรดีอยู่สูตรหนึ่งบอกว่าหมู่มิตรดีแหละจะเป็นองค์ประกอบที่สมบูรณ์ที่ทำให้ชีวิตพ้นจากสังโยชน์หรือจะพ้นทุกข์ไปได้ เขาทำให้รู้สึกว่าองค์ประกอบที่เราเป็นเนี่ยเราได้สิ่งที่เป็นประโยชน์สูงสุดกับชีวิตแล้วอันนั้นนี่เป็นประเด็นที่หนึ่งนะครับ อันที่สองที่ได้ฟังเรื่องมากันทิยะเนี่ยผมระลึกไปถึงมายาคนลวงที่อาจารย์ได้นำมาอธิบายไว้หลายๆครั้งเลย แล้วก็เชื่อมโยงไปยังสันนิฐานสูตร และสูตรนี้เป็นสูตรที่ผมประทับใจอยู่ครั้งหนึ่งที่นี่ผมเคยอ่านว่าโอ้อาจารย์นี่เนาะ สูตรยาวๆแต่อาจารย์มาขมวดให้พิสดารอย่างว่าสุขจากกิเลสเหมือนทุกข์ ที่บรรเทาเหมือนได้เกลาขี้ขลากบวกวิบากร้ายไม่สิ้นสุดเลิกซะ ผมรู้สึกประทับใจมากเลยว่าอาจารย์ขมวดย่อจากเนื้อหาพระไตรปิฎกที่ยาวแล้วก็ให้เราเข้าใจได้ง่ายตรงกับสภาวะในปัจจุบันว่าในพระไตรปิฎกเปรียบกับโรคโรคกลาก โรคกลากโรคเรื้อนแต่ว่าอาจารย์บอกว่าอันนี้ก็เหมือนมันก็เหมือนกันแหละโรคในยุคนี้ก็จะเป็นเหมือนเกาขี้กลากไอ้นั่นมันเป็นโรคเรื้อนนะครับเราก็จะมีสภาวะของเราที่เราก็เคยเกาเคยเคยคันนะนะแต่มันเป็นคันแบบทรมานอ่ะแล้วมันก็ทิ้งใช้พลังงานที่อาจารย์เปรียบเทียบว่าใช้พลังงานมากเลยนะไอ้โรคไอ้เรื่องของกามเนี่ย เขารู้สึกว่ายิ่งชัดในโทษภัยของกาม ที่เราได้หนึ่งเราตรวจสอบสภาวะเราที่เราเคยผ่านมาที่เราเคยไปหลงมาแล้วก็ในเรื่องของสภาวะของอัตตาหรือกามแม้แต่ดีที่มันเป็นพิษเป็นภัยที่ยังเสพความได้ดังใจอยู่พระไตรปิฎกบอกว่ากามมีความพอใจน้อย มีความทุกข์มากมีความเผ็ดร้อนมากผมก็ไปเปิดเมื่อกี้โอ้ท่านบรรยายเรื่อง เหมือนมีดที่ลับดีแล้วคมเหมือนออกที่พุ่งปักอกเหมือนกระบี่ที่แทงโอสารพัดเลยหลุมฐานเพลิงลึกชั่วบุรุษเนี่ยคือประสบการณ์ของชีวิตที่เห็นโทษตรงนี้มันทำให้เราใส่ว่าโอ้กามนี้นะความอยากเสพได้ดังใจเนี่ยมันไม่ได้ทุกข์แก้นั่นนะแต่ต้องว่ากามทุกข์มากกว่านั้นนะไอ้หลุมฐานเพลิงก็ตามหรือว่าจะเปลือกตมก็ตามที่ติดอยู่องค์ประกอบก็ได้ฟังวันนี้ก็ประทับใจ ที่อาจารย์ได้สอดร้อยในเรื่องเหตุการณ์ปัจจุบันรวมกับธรรมะมาคันติยสูตรก็ได้ฟังซ้ำย้ำทวนไปอีกก็รู้สึกว่าได้ประโยชน์อย่างมากเลยครับอาจารย์วันนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
อ่าสาธุ อ่ามีท่านใดไหมอีกสักท่านสองท่านอ่าให้โควต้าอ่าป้อมป้อม ป้อมแล้วก็ทางนี้ใครเตรียมตัวหนึ่งท่าน
ขอโอกาสครับกราบคารวะอาจารย์ครับขอโอกาสพี่น้องเจริญธรรมครับ ส่วนตัวผมผมก็ประทับใจตั้งแต่เบื้องต้นตั้งแต่คำว่าแบ่งปันนะครับไม่ว่าอาจารย์จะพูดคำตั้งแต่เมื่อวานนี้คำว่าน้ำใจแล้วอาจารย์ก็แทรกสิ่งเข้าไปในสัจจะแท้ของท่านที่ในสภาวะนะครับ ผมก็ไปเปิดตัวสูตรอยู่สูตรพระสูตรหนึ่งว่าไอ้สารณียธรรมหกเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากเพราะว่ามันไม่เป็นเมตตากายกรรมเมตตาวจีกรรมเมตตามโนกรรมมันต้องมาฝึก ถ้าคนเราที่เราต้องมาฝึกกันเนี่ยเพราะว่าเราต้องใช้สิ่งนี้ไปเป็นองค์ประกอบไม่งั้นเราจะไม่มีเวลามานั่ง ไม่มีภาษามากระทบให้เราได้เกิดความเป็นเมตตาเพราะเรามีอัตตามันมีความเมตตาที่ยังไม่สมบูรณ์เพราะมันยังเกิดมีความพยาบาทครอบงำจิตอยู่ และ การที่เราจะลงมือกรุณาที่เรายังไม่เต็มเรายังกรุณาไม่เต็มพร้อมเพราะว่าเรายังมีอวิหิงสาคือความเบียดเบียนในจิตที่มันยังครอบงำเราอยู่ แล้วไอ้ตัวมุทิตาที่เราไม่มีความยินดีมันครอบงำตัวเราที่มันต้องให้เกิดความยินดีได้นะครับอุเบกขาคือเรายังมีราคะ ผมก็เลยมองเปรียบเทียบโอ้โหเมตตาที่อาจารย์บอกมันคือน้ำใจมันคือกุศลมันคือมหากุศลที่ยิ่งใหญ่เพราะนั้นก็เปรียบเทียบกับบอกก็บุญกุศลมันคือ มันคือ พลังวิบาก มีแต่มันทำให้เราเกิดมีพลังปัญญาแล้วครับมันเป็นวิบากดีที่มันจะสร้างสรรค์องค์ประกอบให้เราได้อาศัยในสิ่งนั้นให้เราได้ค้นพบ เพราะนั้นในจิตของอาจารย์ที่สำคัญที่สุดในจิตของท่านคือท่านไม่มีทั้งพยาบาทไม่มีทั้งความเบียดเบียนและไม่มีทั้งความไม่ยินดีไม่มีทั้งความที่ไม่มีราคะ ไม่มีอนิมิตที่ไม่ดีมีแต่มีแต่นิมิตที่ดีแล้วที่สำคัญที่สุดคือที่ท่านไม่มีอีกอย่างหนึ่งคือ ท่านท่านมีจิตที่ไม่มีตัวตนท่านเป็นผู้ให้โดยสมบูรณ์นั่นคือน้ำใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ที่ผมประทับใจนะครับผมก็เลยมองเห็นในการเป็นคำว่าแบ่งปันในสารณียธรรมตัวนี้ส่วนมาคันติยะเนี่ยวันนี้ผมได้ซ้ำทำส่วนก็คือเหมือนได้เขาขี้กากเราก็เกามาตลอดเวลาถามว่า เราเราจะเห็นได้เลยว่าอุบายของเครื่องอุบายเครื่องสลัดออกเนี่ยถ้าคนไม่มีสภาวะจริงๆจะบอกอาการของการเกิดดับของคุณโทษไม่ได้เพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่อาจารย์พาทำมันจะพูดอย่างเดียวไม่ได้มันต้องมีคนที่พาปฏิบัติให้เราได้เกิดสภาวะจริงเป็นลำดับลำดับในสิ่งนั้นด้วยว่าไอ้ตัวไอ้ปลาจริงๆแล้วเห็นคุณเป็นโทษเห็นโทษเป็นคุณเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเนี่ยมันคือสภาวะในจิตที่โลกที่เป็นดังหัวฝีอย่างที่บอกบ่าวว่ามันเป็นอาการของ ความทรมานทั้งหมดที่เราเคยโดนรับกรรมมาไม่ว่าเราจะโดนอย่างใดอย่างหนึ่งหรือเราเคยเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็คือความถ้าเรากำหนดรู้ทุกข์กำหนดรู้ทุกข์ในทุกกิริยาเนี่ยทุกวินาทีเนี่ยของกิเลสเนี่ยมันสร้างความเป็นโลกเป็นหัวฝีเป็นของอุบาทเป็นของให้ทำให้เราลำบากเป็นมูลรากของความไม่เจริญมันคือของที่เป็นอาสวะแตกตัวมันจะอยู่ในสัญญาสัญญาอกุศลสัญญามันจะมีสัญญาของกามสัญญาแล้วก็พยาบาทสัญญาแล้วก็ความเบียดเบียนของสัญญาก็คือวิหิงสาสัญญาเท่านั้นแหละครับที่มันทำให้เราต้องมีเราเห็นคุณเป็นโทษแล้วเราก็ทนในความคันไม่ไหวก็เกาอยู่เรื่อย <laughs> จนอาจารย์ต้องมาแตกให้เราออกเอาสัญญาใส่เข้าไปใหม่ให้เราเกิดปัญญาขึ้นมาให้เราได้รู้สึกว่าอ๋อนี่คือความต่างระหว่างความเกิดดับของคุณโทษแล้วเราก็มีสภาวะจริงโดยตามลำดับนั้นเราก็ค่อยๆเลิกคันด้วยยาของธรรมะจากสัตบุรุษที่ถ้าเราไม่ได้ฟังไม่ได้เงี่ยโสสดับเราก็จะไม่รู้จัก คำว่าพ้นทุกข์ครับผมงั้นก็กราบขอบพระคุณอาจารย์และก็พี่น้องให้โอกาสร่วมบำเพ็ญครับขอบพระคุณมากครับ
อ่าสาธุ อ้าวท่านใดจะพูดไหมอ่าพี่ยุ้ยพี่ยุ้ยอ่า หันไมค์ไปส่งไมค์ไปนะแผนกล้องไป
ขอโอกาสนะคะกราบคารวะอาจารย์ค่ะ เจริญธรรมพี่น้องท่านนะคะ ที่อาจารย์พูดถึงสูตรมาคันธียสูตรค่ะ ความคันนะคะ ก็ได้ฟังก็คือเป็นการทบทวนอาจารย์บอกให้ฟังดีๆ จะได้จับแล้ว เราจะได้ชัดเจนเพื่อไปลดกิเลส วันนี้ก็ฟังฟังไปแต่ก็ ก็ยังไม่ได้ฟังตามได้หมด แต่ก็เข้าใจว่าก็คือกิเลสเรามันก็คือคันใช่ไหม แต่เคยเป็นอาการคันจริงๆก่อนมาเจอแพทย์วิถีธรรมก็มาด้วยอาการคันอาจารย์มันโดนคุ้นกัดนี่แหละค่ะ เกาอยู่หกเดือนนะคะ มันคันจริงอย่างที่อาจารย์ว่าเกาจนมันเป็นแผลจนมันนูนจนแบบว่าโอ้โหมันจะเป็นอะไรใครเห็นก็คงน่ากลัว แต่เราก็ยังทน เพราะมันมีความปัก เชื่อว่าจะรักษาด้วยวิธีธรรมชาติก็ ก็น่าจะเป็นบุญกุศลหรือเปล่าคะที่ทำให้เราได้มาพบอาจารย์แล้วก็พบหมู่กลุ่ม แล้วก็ใช้วิธีนี้ก็รักษาก็หายได้นะคะ ตรงนี้มันก็ได้เห็นว่าจริงๆแล้วพอเราปฏิบัติธรรมมาเรื่อยเราก็จะเห็นว่าเรานี่มันอวิชชาจริงนะคะอาจารย์หลงอาจารย์ก็ว่าหลงเพราะเราไม่เข้าใจเราไม่รู้อุบายเครื่องออกจากทุกข์อะค่ะ เพราะจริงๆที่เมื่อกี้อาจารย์พูดว่าตอนเกามันคัน มันสุขไหมมันไม่ได้สุขนะจ้ามันทรมานนะ <laughs> ยิ่งเกายิ่งคันหรือแม้แต่ตอนนั้นนะที่เป็นแล้วก็ทาน้ำมันเขียวอะค่ะอาจารย์โอ้มันคันมันมันยิ่งคันอะตอนนั้นยังไม่เข้าใจอะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้สุขนะมันทุกข์มันก็อยากหายอะแต่ไม่รู้ทำยังไงคือเราไม่รู้วิธีการ ก็แล้วในเรื่องของนามธรรมอื่นที่ตามมารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนี้ใช่ไหมคะมันก็คือเราก็คือเป็นเราไม่รู้อุบายเครื่องออกก็คือไตรลักษณ์เนี่ยก็คือต้องพิจารณาว่ามันไม่เที่ยง ทุกข์ แล้วก็มันก็ไม่มีตัวตนมันก็หลอกเราไงฮะมันหลอกเรานี้ก็ เราก็ฟังมาเรื่อยๆปฏิบัติมาเรื่อยๆมันจะชัดเจนของมันเองขึ้นเรื่อยๆเนี่ยถึงบอกว่าเราก็โชคดีนะคะจริงเรามันวิปลาสไปเองอะค่ะฉะนั้นถ้าไม่มีเจอสัตบุรุษนะคะไม่ได้มาเจออาจารย์ หมู่มิตรดีฉะนั้นเราจะไม่มีปัญญาเลยใช่ไหมถึงแม้เราจะเข้าใจเรามีของเก่ามาตรงนี้ค่ะมันก็จะไม่เข้าใจมันก็จะหลงไปทำชั่ว อยู่นั่นแหละหลงทำผิดอยู่นั่นแหละแม้แต่เข้าใจแล้วก็ยังหลงไปทำผิดอยู่ได้อีกนะคะมัน คือทุกอย่างมันเป็นไปตามที่อาจารย์บอกเพราะจิตมันเกิดด้วยอวิชชามันแข่งแข่งกันตลอดเวลาที่จะทำกุศลหรืออกุศลเนี่ยแล้วเราต้องแม่นเป้าก็คือกลับมาที่สัมมาทิฏฐิสิบทุกครั้งเพราะครั้งแรกที่อาจารย์พูดอาจารย์จะสอนเรื่องกรรมวิบากกรรมถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องกรรมอย่างแจ่มแจ้งว่าเราทำอะไรเราได้สิ่งนั้นเนี่ยเราก็จะต้อง หลงแล้วก็โดนกิเลสเราหลอกไปตลอดเวลาทุกพฤติกรรม ของเราเลยนะคะก็เลยรู้สึกว่าโอ้ไอไอความคันเนี่ยแหละค่ะ เนี่ยเพราะเพราะปกติจะยังคันอยู่ค่ะยังเป็นคน แพ้คนคันแต่วันนี้ก็จะพยายามไม่แพ้ไม่คันแล้วก็จะฝึกเป็นผู้ชนะ ตรงนี้นะคะถ้าอาจารย์จะมีสัมมาทิฏฐิอะไรที่จะแนะนำเสริมเพิ่มเติมก็ยินดีค่ะก็ รู้สึกกราบขอบพระคุณอาจารย์หมอเขียวแล้วก็หมู่มิตรดีพี่น้องท่านนะคะสาธุค่ะ
สาธุ นะอ่าทางนั้นมีหนึ่งท่านอ่าเชิญเชิญทางนั้น ป้อมมามามา
กราบคารวะอาจารย์ค่ะ เชิญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ ที่ฟังมายาวๆนะคะ จับใจความได้ว่า <laughs> ที่เป็นภาษาที่อาจารย์ใช้ก็คือต้องเห็นโทษในกาม ต้องเห็นประโยชน์จากการออกจากกาม จึงจะออกจากกามได้ ถ้าแปลงเป็นภาษาที่ป้อมใช้ก็คือตราบใดที่เรายังไม่เห็นโทษในกาม เราก็จะไม่สามารถออกจากกามได้ค่ะ อันนี้ก็คิดว่าใจความที่จับได้ประมาณนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
อืมอ่าสาธุ เก็บเอาเนาะแต่ละท่านก็เก็บประโยชน์เอาเอาเอาละ ก็เก็บประโยชน์เอาใครจะเก็บได้แง่ไหนเชิงไหน นะพระพุทธเจ้าท่านเปรียบเทียบไว้โอ้โห ชัดเจนมากเลย คือเราจะได้เรียนรู้สภาวะจิตของเราเรียนรู้จากกายที่คัน เรามีความคันตรงไหนตรงไหนโรคเรื้อนโรคคันใช่ไหม เกาบ้างย่างไฟบ้างโอ้โหเกาย่างไฟเนี่ยเป็นการทำลายความคันมันลดลงทั้งๆที่มันทำลายอย่างอื่นคนก็ยังเอา นะคนยังรู้สึกโอ้โหนั่นเป็นสุข ในยะเดียวกันจิตวิญญาณของเราที่ไปอยากเสพสิ่งนั้นสิ่งนี้ ก็เหมือนกันนะใจมันก็คันใจมันก็ทุกข์ คือความคันเนี่ยพระเจ้าเปรียบเทียบมันคือทุกข์ที่ทนได้ยากอะทุกข์ที่มันทนได้ยากเลยความอยากที่มันทนได้ยาก ใจก็เหมือนกันใจมันคันมันอยากได้อยากได้เนี่ยก็คือใจมันทุกข์ ใจมันคันใจมันร้อนรนใจมันทุกข์ มันทนได้ยากมันอยากได้อยากได้ในสิ่งนั้นสิ่งนี้ เพราะมันอยากได้แรงๆนี่มันก็เป็นทุกข์ก็ตัวเองนี่แหละสร้างมาทรมานตัวเองเพราะหลงว่าถ้าได้แล้วมันจะเป็นสุข แท้ที่จริงมันไม่ใช่สุข มันไม่ใช่สุขมันก็ เราอยากมากๆเราก็ทรมาน เราเสียพลังไปทรมานตัวเอง เสียพลังไปทรมานตัวเองเนี่ยมันสุขหรือทุกข์ มันทุกข์แล้วเสียพลังไปดันทุกข์ออกเนี่ยมันสุขหรือทุกข์ไปไปเสียพลังไป ทำให้สมใจและระงับทุกข์ชั่วคราวเนี่ยการเสียพลังไปนั้นเป็นสุขหรือทุกข์ มันก็เป็นทุกข์นี่ ก็เป็นทุกข์มันไม่ใช่สุขนะเราเสียพลังไปนะมันเป็นทุกข์นะเราเสียพลังอ่ะ มันเป็นทุกข์ไปอีกเราเสียพลังไปร่างกายเราแข็งแรงหรือไม่แข็งแรง ไม่แข็งแรง ใช่ไหมแล้วเราอยากได้มากๆเราไปทำไม่ดีเนี่ยเป็นวิบากดีหรือไม่ดี วิบากไม่ดีวิบากไม่ดีเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ก็เป็นทุกข์อีกเห็นไหมเสียพลังไปอย่างนี้มันก็เป็นทุกข์ อย่างนี้เป็นต้นเป็นเหนี่ยวนำคนอื่นมันก็เป็นทุกข์ วิบากร้ายมันก็เป็นทุกข์ จริงๆแล้วมันเป็นทุกข์ทั้งนั้นเลย เป็นทุกข์ชั่วกัปชั่วกัลป์เลยแต่คนหลงว่าเป็นสุขพอได้สมใจอยากเป็นไงอาการ คันอาการทุกข์ใจมันระงับชั่วคราว นะพอเราเสียพลังไปดันออกเงี้ย นะ มันก็แค่ระงับชั่วคราวมันโอ้โหมันเสียพลังไปแล้วก็ดันร่างกายพังเนี่ยมันก็เป็นทุกข์ทั้งนั้นแหละมันไปดันร่างกายพังก็เหมือนเกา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 เหมือนเอาไฟเผาแหละ เราอยากอยากอยากมันก็เป็นทุกข์ เสียพลังไปอยากนี่ก็เป็นทุกข์ นะเสียพลังไปดันความอยากออกนี่ก็เป็นทุกข์อีกมันดันจนร่างกายพังไปหมด พยายามไปดันความอยากออก นะในระหว่างทุกข์ใจอยู่นั่นนะร่างกายก็พังไปหมดเสียพลังไปตอบสนองตัวเองอีกก็เสียพลังไปอีกเสียพลังทุกครั้งก็หมดพลังแล้วก็เกิดพิษขึ้นมันก็เป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลา แล้วก็ไปทำในสิ่งที่ไม่ดีไม่ถูกต้องใช่ไหม จน ไปเหนี่ยวนำคนอื่นทำไม่ดีได้ทุกเรื่องมันก็ทุกข์ต่อทั้งนั้นแหละมันคือทุกข์ ทั้งหมดมันคือทุกข์ พอทุกข์เป็นไงพอได้สมใจอยากอาการ อาการอยากเนี่ยมันลดลงชั่วคราวอาการคัน อาการคันอาการทรมานในใจ อาการคันอาการอยากอาการทุกข์ทรมานในใจมันลดลงชั่วคราวเท่านั้นเอง โอ้คนก็นึกว่าสุขอันยิ่งใหญ่แต่ ทุกข์ที่ได้เนี่ยมันเต็มไปหมดเลยทุกข์ที่ได้มันเต็มไปหมดเลย มันเหมือนเกาจนเวอร์วะไปหมดนะโอ้ยอย่างนี้เขาก็เอา แบบพังพินาศเลยนะร่างกายพังพินาศเกาจนพังพินาศเลยย่างไฟจนพังพินาศเลยเขาก็เอาทุกข์ทั้งมวลเขาก็เอาขอให้ความคันในใจลดลง ขอให้ความอยากมันลดลงชั่วคราวเขาก็ยังเอา นี่คือความไม่เห็นแล้วก็หลงว่าเป็นสุขเขาไม่เห็นว่าเป็นทุกข์เขาเห็นว่ามันเป็นสุข มันลึกซึ้งจริงๆเลย ก็แค่ อาการทุกข์ลดลงชั่วคราวเท่านั้นเองแต่ ทุกข์ที่พฤติกรรมที่ทำเนี่ยเป็นทุกข์ซ้อนอยู่ต้องรู้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ เขาก็หลงว่านี่คือสุขที่ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่ นะเนี่ยใครจะมีญาณเท่าไหร่เท่าไหร่ก็สังเกตดู นะทุกข์ลดลงชั่วคราวดีใจแวบหนึ่งละลายไปเลยไม่เที่ยงไม่มีตัวตนแท้เลยเห็นไหมมันเป็นทุกข์มันไม่เที่ยงมันไม่มีตัวตนแท้เลย พิจารณาเข้าไปซ้ำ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 เข้าไป นะเราก็ไม่ต้องไปหลง พอเราไม่หลงแล้วก็โอ้ยสบายเลย สลาย สลาย กิเลสออกไปได้พอสลายกิเลสได้ก็สบายใจไร้กังวลเลยได้พลังกลับมาหมดเลยทีนี้พอสลายกิเลสได้พลังกลับมาเป็นของเราหมดเลย นะความทุกข์ก็หายไปด้วยแล้วหายไปถาวรเลยพลังกลับมาเป็นของเราหมดเลยสร้างร่างกายให้แข็งแรงสลายโรคขับโรคออก ชั่วไม่ทำทำแต่ดีกลายเป็นวิบากดีชั่วกับชั่วกันเลย มันก็ดีไปอย่างเงี้ยซ้อนเข้าไปเป็นเหนี่ยวนำคนอื่นต่ออีกโอ้มันก็ยิ่งดีเข้าไปอีก นี่ก็ได้พลังผาสุกผ่องใสไร้กังวลเบาใจ โอ้โหดีเยี่ยมที่สุดในโลก น่ะนี่ความไม่มีโรคเป็นลาภเป็นประเสริฐนี่แหละไม่มีโรคใจนี่แหละเป็นลาภเป็นประเสริฐ แล้วก็จะลด โรคกายจากพฤติกรรมใหม่ก็ไม่มีแถมไปดันโรคเก่าให้เบาได้ด้วยมันก็สุดยอดละ นะแล้วก็ไม่มีวิบากร้ายมีแต่วิบากดี นะ อ้าวก็พยายามทำความเข้าใจนะเก็บเหลี่ยมนั้นมุมนี้เหลี่ยมนั้นมุมนี้ให้เข้าใจ เข้าใจให้ได้โดยเฉพาะตอนที่มันมีอาการของกิเลสเราตั้งศีลมาลดละเลิกกิเลสตัวไหนมันมีอาการของมัน มันจะบอกว่าได้แล้วเป็นสุขไม่ได้แล้วเป็นทุกข์ เราก็ต้องบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่สุข ไม่ใช่สุขไม่ใช่สุข มันเป็นทุกข์ทุกข์เป็นทุกข์ได้นะนะมันเป็นทุกข์ไม่ใช่สุข นะไม่ได้ก็ไม่ใช่ทุกข์ นะไม่ได้ก็ไม่ทุกข์ นะ มันจะบอกว่าไม่ได้แล้วทุกข์ กิเลสอย่าไปเชื่อมันไม่ได้ก็สุขได้ ไม่ได้ก็สุขได้ มันจะบอกว่าได้จะเป็นสุขเฮ้ยได้นั่นแหละเป็นทุกข์ ก็บอกมันได้นั่นเป็นทุกข์ ทำตามมันนั่นแหละเป็นทุกข์ ก็ต้องฉีกหน้ากากมันให้ได้มันยากมันมีพลังงานจริงๆที่หลอกเราจริงๆมันมีพลังงานจริงๆที่สะกดจิตเราจริงๆหลอกเราจริงๆนี่แหละ ต้องทะลวงไปให้ได้ใช้ปัญญาทะลวงเข้าไปทะลวงเข้าไปทะลวงเข้าไป น่ะมันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นวันหน้าก็เพียรอีกทะลวงอีกทะลวงอีก บางทีวันแรกๆเนี่ยมันยังไม่ได้อะไรเท่าไหร่เรามันเหมือนสู้กันยากอยู่ มันอาจจะยังไม่ชัด พอเราทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช้ปัญญาพิจารณาไปเรื่อยๆกิเลสมันลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันจะเห็นชัดขึ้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 น นะหรือเราฟังชัดเจนซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมามันก็จะ กำจัดกิเลสได้มากขึ้นมันชัดขึ้น ชัดขึ้นเราจะมีความเก่งในการชนะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นสลายมันได้มากขึ้นเราก็ได้พลังกลับมามากขึ้น ได้ความสบายใจไร้กังวลได้พลังกลับมามากขึ้น นะ ได้กุศลกลับมามากขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะ อ่ะก็ลองไปภาคเพียรดูจะเป็นเรื่องกามในชั่วกามในดีก็ตามก็ภาคเพียรไป นะเห็น ทุกข์ ในสุขที่มันหลอกเราให้ได้ เห็นทุกข์ในสุขปลอมให้ได้
อาจารย์คะขออนุญาตค่ะนึกขึ้นได้ว่ามันตรงกับที่อาจารย์สอนเมื่อวันก่อนก็คือต้องเห็นทุกข์ในสุขวงเล็บที่ชั่วคราวที่มันเป็นสุขปลอมจึงจะออกจากทุกข์ได้มันตรงกับสูตรใดที่ไม่รู้เรียกว่าอะไรนะคะที่บอกว่าต้องเห็นทุกโทษภัยชั่วของกิเลสนะคะจึงจะออกจากกิเลสได้นะคะ
อืม ใช่ใช่ถูกแล้ว
ต้องรู้แจ้งโทษภัยชั่วไหมคะใช้คำว่ารู้แจ้งโทษภัยชั่วของกิเลส
ใช้คำไหนก็ได้ให้เราเข้าใจให้เราเข้าใจสภาวะ
ค่ะ ค่ะ น่าจะคืออันนั้นนะคะค่ะขอบพระคุณค่ะ
ใช่ถูกต้อง เอาไปพิจารณาดีๆแล้วมาแลกเปลี่ยนสู่กันฟังแล้วมาเล่าสู่กันฟังว่าโอ้โหแต่ก่อนเราหลงว่ามันเป็นสุขอู้คราวนี้เราแยกชัดเลยโอ้โห ชัดเลยมันไม่ใช่สุขมันเป็นทุกข์โอ้โหเราพิจารณาไปมันสลายเลยนะถ้ามันละลายไปเลยสลายไปเลยเราจะเห็นเลยโอ้สำเร็จแล้วสำเร็จแล้วนะทำได้สำเร็จแล้วสลายมายากลลวงสลายวิญญาณของกิเลสมายากลลวงได้สำเร็จแล้วนะเราก็จะเห็นพลังที่มันได้ นะสลายได้จริงเนี่ยมันไม่ใช่ภาษาทำจริงก็ได้ผลจริงเราก็จะพ้นทุกข์มาเป็นเรื่อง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 ได้จริงอ้าวขอขอพี่น้องพ้นทุกข์กันทุกท่านสาธุ